สวัสดีตอนแรงๆพี่น้องจ๋าสิบอกให้ฟังว่าวันนี้มีอยู่สามสี่ฤดูฝนตกอยู่สี่เทื่อมื้อนี้พี่น้อง ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายละกะช่วงแรงๆ อากาศแบบนี้มันน่าเป็นห่วงสำหรับบักทั่วอีหลาแห้งพี่น้องจ๋าโลกสิมาลุกรามละเด้อบาดนี้เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกับกล้องแป๊บนึงจ้า เป็นบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องจ๋าขณะนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีน่าสิได้นะคะ พามาเบิงนะคะพี่น้องหลายๆคนเพิ่นว่าบักทั่วบ่แซ่บบักทั่วสันบักทั่วเสียนบักทั่วแข็ง อีหลาสิบอกนะตรงนี้ว่าให้เบิ่งดีๆก่อนตัดสินใจสั่งซื้อพิจารณาเอาเองคักๆพี่น้องจ๋าจังซื้อไปปลูกเด้อสำหรับเม็ดพันธุ์ผู้ใดที่อยากได้ นี่อ้าวเบิ่งหน่วยเพิ่นนะคะนี่คือลักษณะฝักลักษณะลูกนะคะของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพันธุ์ของทางสวนอีหลาพี่น้องจ๋าบ่มีข้างเด้ออาจสิมีเครือบ้างแต่ก็บ่ถึงกับหลายถ้าซีเรียสถอนถิ่มพี่น้องจ๋าถ้าบ่ซีเรียสก็เด็ดยอดออกเพิ่นก็บ่ได้ ว่าสิมีปัญหาอีหยังมากมายดอกนะคะอันนี้คือหลังฝนตกพี่น้องจ๋าต้นก็สิล่มระเนระนาดนะคะเพราะว่ามี อ่าฝนมันแห้งมีเพราะว่าฝนมันแห้งมันก็เลยล่มลงจังซี่พี่น้องจ๋านี่ นี่บ่คันได้ตรงได้ตึงดอกพี่น้องจ๋าเรื่องนอนเรื่องแมลงเป็นเรื่องธรรมดาของพืชผักทุกชนิดนะคะช่วงนี้มันก็เบิ่งยากแน่เพราะว่าหน้าฝน นี่ลักษณะหน่วยสิเป็นจังซี่ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่คือต้นจริงๆสวนจริงๆที่อีหลาปลูกอีหลีนะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งคักๆเบิ่งดีๆเบิ่งให้ที่ใจก่อนสั่งซื้อเด้อ ผู้มักก็ว่ามักผู้บ่มักก็ว่าบ่มักพี่น้องจ๋า เพราะว่าความมักของคนเฮามันบ่คือกันเนาะ นี่ นี่นี่อยู่จักสละพี่น้องก็สิว่า <laughs> เฮ้อจักสิเว้าคำใดพี่น้องจ๋า ตั้งแต่มือปลูกจนฮอดมือนี้ลงทุกขั้นตอนให้เบิ่งเลย ลงทุกขั้นตอนให้เบิ่งพี่น้องหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าใส่อีหยังป้องกันหนอนแล้วก็กำจัดหนอนพี่น้องจ๋า อีหลาเคยลงไปแล้วเด้อบ่อยากลงดูคันลงดูก็ว่าโฆษณาขายเพราะว่าก็เลยเอาแล้วแต่ผู้ใดมักแบบใดใส่แบบนั้นเด้อ ถ้าอันใด feedback บ่ค่อยดีก็สิบ่ค่อยเอาลงพี่น้อง อ้ายหนอนพี่น้องจ๋านี่ หนอนคือกันเด้อ อันนี้บ่ได้ใส่เคมีเด้ออยู่สวนของอีหลาไม่ได้ใช้เคมีพี่น้องจ๋าบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงว่าซั่นซะบ่แม่นว่าเคมีเนาะ ตามนั้น นี่ นี่หน่วยหลายคนก็สิถามว่ายาวซ้ำใดสามสิบเซนอาจสิได้พี่น้องจ๋าถ้าดูแลดีๆก็สิได้ได้กว่านี้อยู่นั่นนะค่ะ อ่ะพายางเบิ่งจนว่า ไผมีข้อสงสัยแบบใดถามได้เด้อพี่น้องจ๋า ตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้ก็สิไปหาคำตอบมาให้เด้อ นี่ปลูกไปเมื่อวันที่สิบสองพี่น้องสิบสองสิงหาสองห้าหกเจ็ดเด้อแปลงนี้แปลงนี้ปลูกไปเมื่อวันที่สิบสองวันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้ว ยี่สิบเจ็ดพี่น้องจ้าคาดว่าพายุสิมาอีกจักสิเอาจังใด จักจะรอดหรือจะล่วงเนาะ <laughs> จักสิจักสิเป็นจังใดพี่น้องก็ยังบ่ได้ฮู้เลยนะคะแต่ว่าเบิ่งข่าวว่าพายุสิมาคันมานำๆก็คือโอ้ย อุกอังพังเพอยู่พี่น้องนี่ หน่วยบ่ค่อยงามเลย หน่วยไม่ค่อยสวยเลยนะคะเนี่ย นี่ ไม่ค่อยงามเลยจ้า พาพี่น้องมาอัปเดตเพียงซ้ำนี่จ้า กดใจกดติดตามไว้เด้อพี่น้องจ้าถ้าผู้ใดสงสัยหมองใดคอมเมนต์สอบถามได้จ้า